สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้อยากจะมาพูดถึงตัว Bitcoin กันหน่อยนะครับที่เห็นราคาอยู่ทรงๆที่ 20,000 ปลายๆ 30,000 อยู่ตรงนี้นะครับแต่ก็มีความเคลื่อนไหวของวาฬอยู่นะมีความเคลื่อนไหวยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้ลองมาแชร์ข้อมูลให้เพื่อนๆฟังกันหน่อยนะครับก็เช่นเคยนะครับคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะครับก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่เอามาแชร์ให้เพื่อนๆนะเพื่อที่จะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้จากตรงนี้นะครับก็ Bitcoin เองวันนี้ราคาก็ตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 29,900 นะอยู่ที่ประมาณเกือบ 30,000 นะครับอย่างที่แชร์ไปเมื่อวานนะมีข่าวดีนะครับหลายๆข่าวเลยนะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะข่าวในเรื่องของตัว BlackRock นะครับที่ตอนนี้ทางกลต.นะของสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยได้รับนะครับตัวแอปพลิเคชันนะที่มีการขอยื่นอนุมัติตัว Bitcoin Spot ETF ไปรีวิวแล้วนะครับไปตรวจสอบดูแล้วนะครับจะ approve ปีนี้หรือเปล่านั้นเนี่ยก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปนะครับคำถามคงไม่ใช่ว่า approve หรือเปล่านะครับคงจะเป็นคำถามที่ว่าจะ approve เมื่อไหร่เท่านั้นเองนะจะอนุมัติเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะครับเหมือนกับที่ในหลายประเทศที่ approve ไปแล้วนะอนุมัติไปแล้วอย่างเช่นที่บราซิลหรือที่แคนาดาเองนะครับที่มีการ อนุมัตินะตัว Bitcoin Spot ETF ไปแล้วนะครับก็เหลือที่ยุโรปนะแล้วก็อเมริกานะแล้วก็ออสเตรเลียนะครับที่มีการขออนุมัติไปอีกด้วยนะครับแต่ตอนนี้เองภาพใหญ่นะตัว Bitcoin วันนี้ที่ผมทำคลิปอยู่นี้ก็อยู่ที่ประมาณ 20,000 ปลายๆนะวิ่งอยู่ 20,000 ปลายๆ 30,000 ตรงนี้นะอย่างที่แชร์ข้อมูลทางสถิติให้เพื่อนๆดูนะครับว่าปีที่เป็นปีก่อนการ halving นั้นเนี่ยถ้าเราไล่เรียงมาตั้งแต่ปี 2011 นะครับก็เป็นอีกปีหนึ่งนะที่เป็นปีก่อนการ halving คล้ายๆกับปีนี้ปี 2023 นะโดยสถิติแล้วนั้นเนี่ยก็จะสังเกตเห็นว่าถ้าครึ่งปีแรกเขียวนะครับครึ่งปีหลังก็จะแดงนะครับอันนี้ก็ในปี 2011 นะผลตอบแทน Bitcoin ในที่เป็นรายเดือนนะครับแล้วก็ในปี 2015 นะเราเห็นว่า ครึ่งปีแรกนะครับเกือบจะแดงทั้งหมดเลยนะแล้วก็ครึ่งปีหลังก็กลับมาเขียวนะครับในปี 2019 เราเห็นว่า เกือบจะครึ่งปีและเกือบจะครึ่งปีแรกนะครับประมาณ 5 ใน 6 เดือนแรกเขียวทั้งหมดเลยนะแล้วก็5 ใน 6 เดือนหลังนั้นเนี่ยแดงทั้งหมดเลยนะก็เรียกว่าเขียวครึ่งแรกนะครึ่งหลังแดงนะครับ แล้วก็ปี 2023 นี้นั่นเนี่ยเราก็เห็นมาแล้วนะตั้งแต่เดือนมกราคมนับจนถึงเดือนมิถุนายนนะเดือน5ใน 6 เดือนนั้นเขียวมาทั้งหมดนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันนะว่าตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับจนไปถึงเดือน December นั้นเนี่ยจะสถิติจะทำซ้ำหรือเปล่านะครับจะส่วนใหญ่จะเป็นแดงนะเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในปี 2019 นะกับปี 2011 หรือเปล่านะครับแต่ถึงแม้จะมีการเคลื่อนไหวนะครับในระยะสั้นนะเขียวและแดงอยู่ตอนนี้นั้นเนี่ยถ้าเกิดเราดูนะครับข้อมูล ตัว Fund Flow นะครับที่แชร์นะครับมาโดยทาง CoinShares นะครับที่มีการ track นะตัว Fund Flow ที่เข้าสู่ตัว Bitcoin แล้วก็ตลาดคริปโตนะครับก็ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะก็มีข้อมูลนะออกมานะว่ามี Fund Flow นะเข้าไปสู่นะ inflow นะเข้าไปสู่ตัว Bitcoin แล้วคริปโตเนี่ยประมาณ 137 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งรวมในรอบ 4 สัปดาห์ติดต่อกันที่ผ่านมานั้นเนี่ยก็รวมมูลค่านะครับที่เข้าไปเนี่ยประมาณ 742 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับแต่ตรงนี้เองนั้นเนี่ยก็เข้าไปผ่านผลิตภัณฑ์ทางการลงทุนต่างๆนะไม่ว่าจะเป็น ETP นะครับหรือ ตัว Over the Counter นะครับ OTC นะครับซึ่งตรงนี้ก็ไม่ได้ผ่านตัว Spot Exchange นะดังนั้นราคานั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าถึงมี Fund Flow เข้าไปนะครับก็จะไม่ได้สะท้อนนะครับไปที่ราคา Bitcoin อย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะโดยเพราะว่าตรงนี้เองนั้นเนี่ยก็เป็น Fund Flow ที่มาจากวาฬทั้งนั้นนะครับซึ่งถ้าเกิดเราดูข้อมูล breakdown นะที่ทาง CoinShares แล้วเนี่ย เอามา breakdown ให้ดูนะว่ามันไปผ่านผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่ไหนบ้างเนี่ยก็สังเกตดูได้นะก็ผ่าน ผลิตภัณฑ์ทางการ เงินต่างๆนะครับรวมทั้งหมดในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเนี่ยประมาณ 173.4 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับแล้วก็ในรอบ 4 สัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเนี่ยประมาณ 700 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราแยกตามโปรเจกต์นะครับตามตัวคริปโตนั้นเนี่ยในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะสังเกตเห็นว่าประมาณ 139.8 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนั้นเนี่ยมี fund flow นะครับเข้าไปซื้อนะตัว Bitcoin นะครับตัว Ethereum มีตัวติดลบมาหน่อยนะในรอบ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับตัวที่มีการบวกเข้ามาก็อย่างเช่นนะครับตัว Litecoin นะบวกเข้ามาประมาณ 300,000 เหรียญนะครับ Solana 500,000 เหรียญนะครับ XRP 100,000 เหรียญ Cardano 100,000 เหรียญนะ Polygon ประมาณ 500,000 เหรียญนะครับแล้วก็ อื่นๆนะประมาณอีก 300,000 เหรียญนะครับ บวกลบกันแล้วนั้นเนี่ยก็ประมาณ 137.4 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับแล้วก็ อันนี้เขาก็แจกแจงให้ดูนะว่า fund flow นั้นเนี่ยเข้ามาจากประเทศไหนบ้างนะก็เยอะที่สุดก็เป็นสหรัฐอเมริกานะประมาณ 109.1 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับรองลงมาเป็นทางแคนาดา 28.3 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐแล้วก็เป็นทางสวิตเซอร์แลนด์นะครับรวมกันแล้วนะก็ประมาณ 137.4 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับนั่นก็คือความเคลื่อนไหวของวาฬนะที่เกิดขึ้นนะในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะที่มีข่าวต่างๆนะครับโดยเฉพาะในเรื่องการขออนุมัติตัว Bitcoin Spot ETF นะของทางสถาบันการเงินใหญ่อย่างทาง BlackRock เองนะแล้วก็มีทั้ง Fidelity VanEck แล้วก็ Wisdom Tree Invesco นะครับที่มีการยื่นขอ Bitcoin ยื่นขออนุมัติตัว Spot Bitcoin ETF แล้วนะครับ แล้วก็ข้อมูลอื่นๆนะก็มีข้อมูลเหมือนกันนะครับว่า เกือบประมาณ 4% นะ 3.8% นะของ จำนวน Bitcoin ที่มีอยู่ supply ทั้งหมดตอนนี้นะครับ ถูกซื้อนะที่ราคาประมาณสักเฉลี่ยนะประมาณ 30,000 นะครับ 30,200 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ซึ่ง 3.8% นะของ Bitcoin supply ที่มีทั้งหมดนั้นเนี่ยปัจจุบัน Bitcoin ที่มี supply ทั้งหมดนั้นเนี่ยก็มีประมาณ 19.4 ล้านเหรียญ BTC นะครับ 3.8% ก็เพื่อนๆลองไปคูณกันดูนะว่าประมาณเท่าไหร่ผมคูณมาก่อนจะทำคลิปนั้นเนี่ยก็น่าจะประมาณ 700,000 กว่า Bitcoin นะครับ ถูกซื้อนะที่ประมาณ 30,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ซึ่งถ้าเราดูก็คือกราฟแท่งสีเทาตรงนี้นะครับ เรียกว่า หลายๆคนนะก็ไม่มีใครรู้นะว่าจุดสูงสุดจุดต่ำสุดจะอยู่ที่ตรงไหนนะครับ แต่ข้อมูลตรงนี้ก็แสดงให้เห็นว่าในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เราเห็นราคา Bitcoin ที่ประมาณ 30,000 นิ่งๆ ไม่ไปไหนนั้นเนี่ยเรียกว่าก็มีการซื้อค่อนข้างเยอะเลยนะ ถ้าเทียบนะครับกับช่วงที่ Bitcoin ต่ำไปที่ประมาณ 16,000 นะในช่วง ที่ประมาณปลายปี 2022 นะครับ ช่วงที่มีข่าว FTX ตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ราคา Bitcoin ย่อต่ำอีกช่วงหนึ่งนะ แต่ก็ยังไม่มี แรงซื้อนะครับ ไม่มีจำนวน Bitcoin ที่ถูกออกไปจาก supply เยอะเท่าตอนนี้นะประมาณ 30,000 กว่าเหรียญนะครับ เรียกว่าจริงๆ ราคา 2ขึ้นมาเป็น 2 เท่านะครับ สูงกว่าตอนปลายปี 2022 ที่เกิดข่าวเรื่องของ FTX ล่มช่วงนั้นนะ ตอนนี้เองแล้วเนี่ยเรียกว่ามีข่าวดีนะครับ ก็มีทั้งเรียกว่าทั้งวาฬนะครับ แล้วก็retail เนี่ยก็มีการ ซื้อนะครับเข้ามาที่ช่วงนี้เหมือนกันนะประมาณช่วงที่ประมาณ 30,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวจำนวน Bitcoin นะที่ไม่เคยขยับเลยนะตั้งแต่ นับมาตั้งแต่ปี 2010 นั้นเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เรียกว่าตอนนี้นะมี Bitcoin ที่ไม่มีการขยับเลยนะอาจจะสูญหายด้วยนะครับบวกกับพวกที่เป็นสายโฮระยะยาวนะครับรวมกันนั้นเนี่ย ประมาณตอนนี้ประมาณสัก 7 ล้าน BTC แล้วนะที่ไม่มีการขยับมาเลยนะ จริงๆทำ all time high ด้วยนะครับ สูงสุดนะนับมาตั้งแต่ปี 2018 นะครับ สูงสุดในรอบ 5 ปีที่ผ่านมานะครับ ซึ่งนั่นก็เป็นสัญญาณที่สายโฮนะครับเรียกว่า ไม่ปล่อยนะ อันนี้อาจจะรวมนะทั้งสายโฮแล้วก็ Bitcoin ที่มัน loss ด้วยนะครับ ไม่สามารถที่จะหาเจอได้แล้วนะ แต่ตรงนี้ก็เห็นความสัมพันธ์นะเส้นสีส้มนะก็คือจำนวน Bitcoin นะครับที่ไม่มีการขยับนะครับกับเส้นสีดำก็คือราคา Bitcoin นะทุกๆ ครั้งที่เส้นสีส้มพุ่งขึ้นไปนั้นเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าก็จะเป็นช่วงที่ราคา Bitcoin วิ่งสูงขึ้นไปนะครับช่วงที่เส้นสีส้ม เรียกว่ามีการย่อต่ำลงมา ก็จะเป็นช่วงที่ราคา Bitcoin ย่อต่ำลงมาเหมือนกันนะสังเกตเห็นช่วงที่ Bitcoin ทำ all time high ในช่วงปลายปี 2017 ช่วงนี้นะครับ ช่วงหนึ่งนะแล้วก็ในช่วงที่ทำ all time high อีกช่วงหนึ่งในช่วงเดือนเมษายนปี 2021 นะครับก็เป็นช่วงที่เส้นสีส้มวิ่งขึ้นไปเหมือนกันนะก่อนที่จะย่อต่ำลงมานะครับแล้วก็ราคา Bitcoin ก็ย่อต่ำลงมานะครับแล้วก็ตอนนี้เองนะเส้นสีส้มมันเนี่ยเรียกว่าสูงนะครับกว่าในช่วงปี 2011 ด้วยซ้ำนะ แต่ราคา Bitcoin เนี่ยยังไม่ได้ทำ all time high นะครับ ก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปนะว่าจะ Bitcoin จะ all time high เมื่อไหร่นะแต่ถ้าตามสถิติก็คือหลังปี halving 1 ปีนะ halving ครั้งต่อไปจะประมาณปี 2024 นะครับดังนั้นถ้าทำซ้ำนะครับก็อาจจะได้เห็นนะว่า Bitcoin อาจจะทำ all time high ในช่วงปี 2025 นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ ปัจจัยหลายๆอย่างด้วยนะโดยเฉพาะทางด้าน macro economic นะครับ โอเคนะก็คงเป็นข้อมูลนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนๆฟังวันนี้ครับส่วนค่า Bitcoin Fear and Greed Index นะวันนี้ก็อยู่ที่กลับมาที่ค่า Greed นะประมาณ 56 นะ เทียบกับเมื่อวานอยู่ที่ Neutral นะอยู่ที่กลางๆนะครับอาทิตย์ที่แล้วอยู่ที่ Greed ด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เพื่อนๆฟังเท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องนะก็สามารถกดสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ